สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่องพิมพ์ ช่อง pim family นะครับ จะพา ท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับมาดูการเปลี่ยน สวิตช์แอร์นะครับ พอดีเมื่อวานทำหัก ตัวนี้ครับ เมื่อวานทำหัก ตัวนี้หักนะครับนี่ครับ หักเราจะมาเปลี่ยนนะครับเนี่ยมันหักออกเมื่อวานเนี่ย เปิดไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับเนี่ยมันหักนะครับ ก็ สีผ้า มาเบิ่งนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับ ยี่ห้อตาช้างนะครับ ซื้อมาใหม่ ตาช้าง จะพาท่านผู้ฟังมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ สวิตช์นะครับ อืม ดับแรกครับดึงออกนะครับ ดึงตัวนี้ออกมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ มาดูนะครับ เกาะฝาขอบออกนะครับ นี่นะครับ มันจะมีนะครับน็อต เราจะขันน็อตออกนะครับคราวนี้ เห็นไหมครับดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ แน่นมากเลย อืม แน่นมากเลยครับ ดึงไว้ให้กันแน่นครับเลย
รับมาจาก
ใช้ควงเล็กสิครับ ต้องใช้น็อตตัวนี้ออกนะครับนะครับ มาดูนะครับ สุดยอดนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ สวิตช์เอ มันยากตอนขันตัวนี้มันแน่นนะครับ หัวไขควงรอ ข้างล่างด้วยนะครับ เอาออกก่อน ถอดน็อตออกก่อนนะครับ ดูครับ ยาวมากๆน็อต อืม ตัวครอบนะตัวนี้ นี่อีกสี่ตัวนะครับน็อต ไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ฝีอันว่าฝีมือดีนี่นะครับออกมาแล้วตัวนี้ใครเยอะมัน มันง่ายเยอะ มันเป็นเกลียวสั้นนะครับ ตัวต่อเชื่อมสายไฟ นะครับ ออกแล้วหนึ่งตัว หน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวมันหักเนี่ย ตัวนี้ตัวมันหัก ปุ่มดำตัวนี้ใส่กาวตาสร้างติดมาขึ้นกับยูให้ เป็นสปริงดีดด้วยเป็นสปริงดีดด้วย ตัวนี้ ครับ นี่ก็ตัวใหม่นะครับเนี่ยตัวใหม่ เมื่อกี้ ตัวนี้จะอยู่บนนะครับตัวนี้ตัวนี้จะอยู่บน สามสิบแอมป์ สามสิบแอมป์ มาดูการเอาเข้านะครับคราวนี้ คลายตัวนี้ออกก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ พอให้สายไฟสุกเข้าได้ นี่ก็คลายออก คลายออก มันจะเป็นรูโล่งนะครับคลายออกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นรูโล่งต้องคลายออกก่อน หลังจากนั้นก็ สายไฟ ตัวนี้ครับ หลังจากนี้แล้วคันน็อตให้แน่นนะครับ แล้วคันน็อตให้แน่น โอเคครับ แล้วใส่ตัวบนนะครับคราวนี้ตัวล่างเสร็จแล้ว ใส่รูบน ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ คืนให้แน่น ผ่านเลย สิเล้งอยู่นี่พี่น้อง สิเล้งให้มันถือหูเดี๋ยวแบบนี้ ใส่ ฝาครอบ ฝาครอบใส่ฝาครอบใส่ เล็งให้ถูกรูด้วย ตัวบนเข้าแล้วนะครับ ตัวล่างก็ต้องให้เข้าโดนรูด้วยนะครับ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ เข้าตรงรูแล้วก็ เอาเข้าเลยคราวนี้
แต่ไม่ต้องมีแต่ มันบอกว่ามาถึงแล้ว มันต้องใช้โล
ยุ่งอยู่ใส่ทีม
นั่งอยู่ตรงโต๊ะ
ออกไปนั่งข้างนอกก่อนทำไมพ่อฉีดอยู่ได้ล่ะยายุง
โต๊ะแตงโม
เอาเข้านะครับ เข้าให้จำนะครับ อืม อยู่แล้ว เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ใช้ฝาครอบนะครับ ฝาครอบตัวเดิมใส่ตัวนี้นะครับ ฝาครอบนะครับมาประกบใส่เลย แน่น
เป็นไงบ้างคะ
หืม
เป็นไงบ้าง
โอเค
เราจะเป็นดูแม่ดู เราต่อไปมันจะไปดูแม่ ก็ลองดู เปิดเรียกห้องเธอ จะแนะนำการแต่งตัวของเธอ
เสร็จแล้วครับ
ถ้าเธอเอ็นเธอจะต้องแต่งตัวแบบนี้ อืม อยากจะเครื่องเธอต้องมี ถ้าเกิด เขาเคยฝากไว้ตรงนี้เขาก็จะ
ฝาครอบ
หนีหนี จะไม่ได้กด อันนี้จะไม่ถึงจริงๆ กินไม่แรงเท่าไหร่
โอเคครับ
แต่มันแรงอย่างนี้เลย
ได้แล้ว
คุยกันเถอะเปิดคุยกันเถอะ ไม่เปิด คุณไม่ทำเลย
จะทดสอบนะครับคราวนี้
ได้แล้วเหรอ นี่นี่นี่เปิดดู
ทดสอบนะครับคราวนี้
ได้แล้วเย้
โอเคครับ
จะได้ไม่ต้องทนร้อน
เมื่อคืนนี้ร้อนทั้งคืนเลยเปิดไม่ได
แต่ป้าป๋าก็เปิดให้อยู่นะ
้ สวิตช์ขาด
ใช่เขาเมื่อคืนไม่ได้เปิดเลย
โอเค เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย